สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับ นะครับสุดเขตแดนสยามนะครับ วัดพระโตนะครับ วัดปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มานมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไป ชมความสวยงามของวัดนี้นะครับ ก่อนที่จะไปนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ อย่าลืมนะครับฝากทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามแอดมินด้วยนะครับงั้นเรา นี่นะครับสำหรับ วัดปากแซงหรือวัดหลวงพ่อ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับทำใหม่นะครับ จะอยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับ กั้นพรมแดนระหว่างไทยลาวนะครับ นี่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่สวยงามนะครับ กว้างขวางสวยงามมากเลยนะครับ สถานที่ สวยงามนะครับใครที่ต้องการพักผ่อนนะครับ หรือไหว้พระนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ สุดเขตแดนสยามนะครับ วัดพระโตวัดปากแซงนะครับ ประเพณีบุญเดือนสามนะครับ ที่นี่ ที่นี่จะมีประเพณีบุญเดือนสามนะครับ บุญเดือนสาม ขอพรพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ นี่นะครับ มีองค์พญานาคนะครับ ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อครับฮอดแล้วฮอดแล้วนี่ครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ววัดปากแซงครับเช็คอินได้เลยนะครับฮอดแล้วครับ ในส่วนของเราเดินเข้าไปนะครับ ก็จะมี นี่นะครับแผงนำโชคนะครับ รางวัลใหญ่นะครับ จะมีรางวัลใหญ่เยอะแยะเลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ จะมีสินค้าให้เราได้ชมนะครับ ครับจะมีนี่นะครับ รางวัลนะครับใครสนใจนะครับ มาได้เลยนะครับ เดินเข้ามาจะมีแต่ความร่มรื่นนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกคนมาชมนะครับ ความสวยงามนะครับ ความสวยงาม นี่นะครับ มันจะเป็นการ นี่นะครับ วิจิตรกรรมวิจิตรกรรมสวยงามนะครับ วิจิตรงดงามนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะเป็นการกำลังติดตั้งโคมไฟนะครับ สวยงามนะครับ
ไม่ได้
มันย้อนขับไป
แต่ตอนนั้นมันหย่อนลงหย่อนลง
บ่มาเอาเครื่องนึงนะว่าเอาวันใช่ไว้ ครับเครื่องนึงอยู่ครับแต่ว่าเครื่องหมู สายไฟ ใช้ไฟอย่างนี้ด้วย
ต้องแน่วะ อันนี้เขาเก็บเก็บนี่ไงเก็บสายไฟนี่ไงเวลาขึ้นขึ้นง่ายแล้วเวลาตกมา
ว่าเขาเก็บเส้นเดียว
เนี่ย
เราต่อไปนะครับ ก็จะพาทุกคนมาชม บรรยากาศน้ำโขงนะครับ บริเวณทาง จุดข้ามแดนนะครับ จุดข้ามพรมแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับ บริเวณหน้า วัดปากแซงนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมี ปลานะครับ มีปลา มีอะไรนะครับ ให้เราปล่อยได้นะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ทำบุญนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ พาทุกคนมาดูนะครับ โน่นนะครับหาดทรายครับหาดทรายงามงามครับ มันก็คงจะเป็นโขดหินนะครับ จะลงไปทั้งสามพันโบกนะครับ ลงไปทั้งฝุ่นนะครับ ลงไปเรื่อยๆครับ จะเป็นสามพันโบกนะครับ แต่ว่าไกลนะครับ บ่แม่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าข้ามนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งทางสปป.ลาวนะครับ จะมีเรือตรงนู้นนะครับ มีนกด้วยนะครับเห็นไหมครับนก จะมีนกด้วยนะครับ เป็นนกครับนก สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยงาม น้ำโขง แม่น้ำโขง อากาศสุดยอดครับ เห็นเรือนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับตรงนั้นจะเป็นหาดทรายกลางตรงกลางครับ หาดทรายตรงกลางกลางครับ ร่มเย็นมากครับ น้ำไม่เยอะนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ เที่ยวได้ ครับสวยงาม นะครับ ส่วนนี้จะไหลลงไปทางอำเภอโขงเจียมนะครับ ไหลลงไปทาง สามพันโบกนะครับ จะเลาะเข้าไปตรงนั้นจะแคบๆนะครับ จะมีโขดหินนะครับ เต็มนะครับ กั้นไว้นะครับ สุดยอดนะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากนะครับ ส่วนนั้นจะเป็นบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้นนะครับบันไดฝั่ง ขึ้นมาถึงฝั่งไทยนะครับ จะเป็น กว้างนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับบรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดมาก โอเคครับไว้เจอกันคลิป ต่อไปครับ